นะคะ ตัวนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 2.5 แคปเปิดได้นะคะสำหรับภายในนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นเบาะหนังสลับด้วยสีแดงนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สภาพพร้อมใช้เบาะไม่แตกเบาะไม่ขาดสภาพดี รถเข้าใหม่สำหรับวันนี้นะคะพี่ฝนขอแนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ Isuzu D-Max 2.5 Cab S ปี 2014 เกียร์ธรรมดานะคะ มาด้วยรถสีบรอนซ์เงิน รถเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ตัว Cab S กระจังหน้าเป็นสีเทานะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ Isuzu D-Max เป็นโครเมียมเดิมจากโรงงานนะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างของตัวรถนะคะ ตัวนี้จะทรงใส่ล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่สภาพดีมากพร้อมใช้งานนะคะ มาในส่วนของด้านข้างของตัวรถนะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวสีส้มมีมาให้ สัญลักษณ์ Space Cab เป็นสติกเกอร์มีมาให้นะคะ มือจับแบบดำนะคะ กันฟิล์มกรองแสงมีมาให้ รถสีสันพร้อมใช้งานนะคะ รถเข้ามาใหม่วันนี้เลยนะคะ พร้อมใช้เลยนะคะ สีแทบไม่ต้องเก็บเลย อาจจะมีริ้วรอยขูดขีดนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปคัดสีปัญญา พร้อมส่งมอบให้คุณลูกค้าได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะ คันนี้ติดตั้งแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟท้ายซ้ายขวาเดิมๆ ไม่มีแตกไม่มีหักนะคะ สัญลักษณ์ Isuzu D-Max DDI มีให้มานะคะ คันนี้พร้อมใช้เลยนะคะ ใส่ล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องยนต์เดิมนะคะ ไม่แต่งไม่ซิ่งไม่ remap นะคะ มาดูภายในกันบ้างนะคะ ตัวนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 2.5 แคปเปิดได้นะคะสำหรับภายในนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นเบาะหนังสลับด้วยสีแดงนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สภาพพร้อมใช้เบาะไม่แตกเบาะไม่ขาดสภาพดีนะคะ ตัวนี้นะคะได้เป็นจอมีมาให้แล้วนะคะพวงมาลัย power กระจกไฟฟ้ามีมาให้ ตัวนี้เครื่องยนต์ 2.5 เกียร์ธรรมดา 5 เกียร์นะคะ ภายในเดิมๆนะคะ ภายในสวยใสใหม่สะอาดนะคะ สภาพดีไม่มีอุบัติเหตุไม่มีเฉี่ยวชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 2.5 สมรรถนะดีเยี่ยมนะคะ บรรทุกได้นะคะ เครื่องยนต์ดีนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานนะคะ คันนี้ผ่อนเพียงแค่เดือนละ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจรถแบรนด์หลัก Isuzu D-Max 2.5 Cab S ปี 2014 คันนี้เลยค่ะ สนใจรถคันนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ทรงพลรวมยนต์ศูนย์รวมรถกระบะมือสองจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าพี่ฝนจะมารีวิวรถสวยๆให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้ขอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ